สวัสดีค่ะ พบกับอุ๋มอิ๋มแอนด์แฮปปี้เวอร์ มื้อนี้นางอิ๋มมาขายดอกไม้นะคะ หลังจากที่ถืกกักโตพาหันมาได้มาขาย รู้สึกว่าบ่ได้แต่งหน้าโดนก็จะทาตาเข้มๆ แน่ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศตลาด มาฮอดนางอิ๋มก็จะกินกระเพาะปลาของโปรดเลยนะคะ นี่ ร้านอีแม่นะคะ กินไปแล้ว ที่นี่ก็ <laughs> ซื้อกลับบ้านหนึ่งถุงไปให้ลูกค่ะ ค่ะ หน้าแบบมันเลยนะคะ ขายดอกไม้ใกล้จะกลับบ้านแล้วค่ะ มากับสามีค่ะ ตลาดมื้อนี้ก็จะเงียบๆ เลยนะคะ เพราะว่าบรรยากาศหวยออก หวยบริโภคค่ะ เดี๋ยวนางอิ๋มสิให้เบิ่งดอกไม้นะคะ ว่าเหลือหลายบ่ มื้ออื่นต้องไปที่ตลาดวารินนี่ค่ะ เพราะว่าดอกไม้มื้อนี้เงียบค่ะ ขายบ่เบิดนะคะ นี่ค่ะ ดอกไม้สวยๆ เลย ค่ะ มื้ออื่นต้องไปนั่งตั้งแต่ประมาณตี 1 ครึ่ง นางอิ๋มก็ลุกแล้วนะคะ ตี 2 ฮอดตลาด ต้องไปขายค่ะ หาเลี้ยงครอบครัว บรรยากาศตลาด ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> เป็นคลิปที่แบบเอาหน้ามันๆ มาโชว์นะคะ ค่ำแล้ว เอาความสวยงามของดอกไม้มาฝากค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย